คุณยายอยากกินต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อน นี่ ใส่ลงไป ใส่จนเปรี้ยว อยากกินเปรี้ยวๆ ไม่รู้จะเปรี้ยวไหมเนี่ย กระป๋องหนึ่ง โอ้ขวดหนึ่ง อืม ใส่ลงไป ใส่เกลือ ใส่ทุกอย่างใส่พริกใส่อะไรลงไปต้มหมดเลย เดี๋ยวก็รอใส่ปลา นี่ค่ะเพื่อนๆวันนั้นคุณยาย ทำเกล็ดปลาแต่ โขดเกล็ดปลาเรียบร้อย แต่เอาข้าวช่องแข็งพอดีตอนนี้มัน เป็นน้ำแข็งคุณยายจะใส่อย่างนี้ลงไปเลยเป็นน้ำแข็ง แต่อันนี้ได้ตัดท่อนไว้ก็เลยได้ท่อนหนึ่ง อืม เดี๋ยวปิดฝาไว้รอ เดือดสักนิดแล้วค่อยปรุง ใบกะเพราใหญ่ค่ะร้อนๆ เก็บใส่ งามมาก อุ้ย ลืมบอกไปค่ะเมื่อกี้คุณยายทำในบ้านหม้อเล็ก เพราะว่าปลาทั้งตัวเนี่ย คุณยายก็เลยต้องเอามา ต้มนอกบ้าน จะได้ใส่ปลาได้ ให้หม้อ กว้าง เดี๋ยวใส่น้ำปลา เค็มไหมเนาะ ใส่ผงนัวค่ะผงคนอ นิดนึง ไม่รู้ว่าเปรี้ยวไหม คุณยายไม่มีตะไอมีตะไคร้แต่ไม่มี นี่ใส่ มะเขือเทศ แต่ไม่มีข่า อืมดูน่าอร่อย ต้ม ต้มพริกสดด้วย เอาไว้ขยี้กิน กินเหมือนบ้านเราสมัยก่อนแม่ชอบ ไม่ตำนะแม่ใส่อย่างนี้แล้วก็ค่อยขยี้ให้มันออกเผ็ดๆแล้วตามใจชอบ เดี๋ยวชิมนะ อือหืออืมอร่อย แล้วก็ ใส่ใบยี่หร่าเข้าไป ออกให้ออกร้อนๆ หอม นี่ สวัสดีค่ะ มาค่ะมากินข้าวกับคุณยาย คุณยายมีปลาต้มใบมะขามอ่อน ปลาทูค่ะเขาเอามาขาย นี่ค่ะ ปลาทูสด นี่ค่ะ นึกอยากจะกินปลาทูสด ต้มเหมือนบ้านเราใส่ใบมะขาม อืม ออกเปรี้ยวๆแล้วคุณยายก็ ต้มพริก เอาไว้ขยี้ใส่เนี่ย อืม มาเด้อเพื่อนๆ เปลี่ยนจากเนื้อหมูเนื้อไก่มากินปลา ต้มถั่ว คุณยายขอใส่แว่น มองไม่เห็นก้างเลย ไม่มองเห็นละ ก้างเยอะจัง เดี๋ยวกัดพริกสักหน่อย เผ็ดละ กัดพริก ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า กับ ใบมะขามอ่อน เผ็ด พริกหยวก อุ้ยเผ็ด กัดพริกสด อืม ได้เหงื่อเลย อุ้ย เผ็ดเด้อพี่น้อง อืม เผ็ดจนขนลุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ